สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์อิโมจิใน Facebook กันค่ะ วิธีการเข้าง่ายๆเลยนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้ อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะกลับออกไป แล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ ค่ะมาเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี YouTube มี TikTok มี ไอ จี นะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็น เพิ่มไลค์โพสต์อีโมจิค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ อยากได้อีโมจิตัวไหนก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรานะคะ แล้วก็เปิดโพสต์ขึ้นมาเลย โพสต์ต้องเป็นโพสต์สาธารณะด้วยนะคะ แล้วก็คลิกเข้ามาที่เวลาค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ นำมาใส่ลิงก์ข้างล่างตรงนี้ แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ ข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมดและกดส่งตรงนี้เลย ค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาคลิกที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีอยู่แค่ช่องทางเดียวค่ะ คือ จี บี Pi Pay นะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้ค่ะ แล้วกดจ่ายตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเรานั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะ ไปดูเมนูอีกอันนึงค่ะ ก็เป็นบริการค่ะ ตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดนะคะ ไว้ให้ตรงนี้แล้วค่ะ เราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหาบริการไหนไม่เจอ เราก็สามารถพิมพ์หาได้ข้างบนตรงนี้ค่ะ ค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะบอกราคาบอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำนะคะ บอกคำสั่งซื้อสูงสุดค่ะ แล้วก็บอกคำอธิบายด้วยนะคะ ก็สามารถคลิกดูข้างหลังตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถอ่านคำตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะ แล้วก็จะกลับไปที่หน้า Facebook ของเรากันค่ะ ตอนนี้ยอดอีโมจิอยู่แค่อ่าแค่สิบเนาะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนนะ ก็ยังไม่ขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราทางเว็บไซต์เขาดำเนินการสักครู่ค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ เดี๋ยวจะกลับมาอีกครั้งตอนที่ยอด อิโมจิของเราขึ้นกันเลยดีกว่าค่ะ ค่ะ ตอนนี้ยอดอิโมจิของเราก็ได้ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้ที่พักไปก็รอไม่นานเลยค่ะ ก็ขึ้นมาเลยนะคะ ขึ้นมาเป็น หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ เลย หากเกินไปก็ไม่ต้องตกใจค่ะ เป็นการแถมของทางเว็บไซต์นั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ปั้มไลค์ฟรีค่ะ เอส เอ็ม เอ็ม Panel นะคะ ก็สามารถเข้ามาใช้เข้ามาศึกษาดูได้ค่ะ สำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ